สวัสดีค่ะ ได้เวลาใส่ใจดูแลสุขภาพกับอโรคาวาไรตี้แล้วล่ะค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าอาการปวดเมื่อยเป็นเรื่องปกติทั่วไป โดยเฉพาะในผู้สูงอายุและมักจะปล่อยปละละเลย จนในที่สุดต้องทนทรมานกับอาการปวดเมื่อยเรื้อรัง แขกรับเชิญในวันนี้ของเราก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ประสบกับปัญหาดังกล่าว ไปติดตามกับคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าสมควร
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห อยากจะบอกนะคะว่าตอนที่ทีมงานเรามาถึงนะ คุณป้ากำลังกวาดแบบกวาดพื้นอย่างขยันขันแข็งร่างกายดูแข็งแรงมากๆเลยทีเดียวนะคะ
อ่า อ่าจ้าจ้า
โอ้โหนะ
จ้า
และก่อนหน้านี้นี่เราแบบแข็งแรงได้ขนาดนี้หรือเปล่า
ก็แข็งแรงขนาดนี้แต่ก่อนแต่ถ้าก่อนนู้นยังไม่ได้กินน้ำเห็ดนี่จะไม่แข็งแรงขนาดนี้
แข็งแรงขนาด เหรอคะ ก่อนหน้านู้นเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อ่ะ อ่ะ ปวดขา
ปวดขา
อ่า
คือปวดเข่า เข่าเสื่อมอย่างนี้เหรอ
ปวดเข่า
บวมไหม
เขาก็ว่าไม่เสื่อมไปเช็คหาหมอเช็คเขาบอกไม่เสื่อม
เขาว่าไม่เสื่อม ค่ะ
แต่ ก็ปวดอ่ะทำไร่ไปทำอะไรเงี้ย
จ้ะ
นั่งรถมาหรือยังไงอ่ะมาแบบว่านั่งรถมาก็ปวดลงก็ปวดเงี้ย ถ้านั่งรถนานๆยิ่งปวดเอาลงปั๊บจะต้องเกาะประตูก่อนถึงจะลงได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
ค่ะ คือแบบ ค่ะ
อ่า ลงปุ๊บได้เลยขึ้นปุ๊บได้เลย
อ๋ออย่างนี้นะ พาขึ้นดอยสุเทพนะ
อ่า
ไหวป่ะ
ไหวไปมาแล้วเพิ่งไป
โอ้ไปมาแล้ว
น้ำตกทีลอซูกลับมาได้3-4 วันเนี่ย
เขาบอกว่าน้ำตกทีลอซูถ้าไม่เจ๋งจริง คุณไม่ไหวจริงเนี่ยคุณไปไม่ได้นะ
อ่า ไปแล้วไปแล้วไปมาแล้ว
เออไปมาแล้วด้วยไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่ <laughs> แต่ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
<laughs> นะคืออาการปวดขาที่เราเคยมีมาเราดีขึ้น
อ่า ดีค่ะดีมากเลย
ค่ะแล้ว สุขภาพอื่นๆล่ะคะ เรามีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่า
ก็ตรงที่มึนท้ายทอยเดี๋ยวนี้ก็ไม่เคยมึน
มึนท้ายทอยเนื่องมาจากความดัน
รู้สึกผมไม่รู้คงจะเป็นอย่างนั้น
เราเคยได้ไปตรวจสุขภาพไหมคะ
แต่ ตรวจเพราะมัน10 กว่าปีแล้วความดันเนี่ย
ค่ะ
เป็นมาทั้งหมดละ14 ปี
14 ปี
อ่า
ความดันสูงแค่ไหนเอ่ย
ความดันสูงครั้งแรกประหลอดอะไรกันนะ
อ่ะ ค่ะ
ประหลอดแตก200 กว่า
ประหลอดแตกอ่ะ
อ่า <laughs> ประหลอดแตก
<laughs> อ๋อ คือมันสูงมาก
อ่า อ่าสูงมาก
ตอนเมื่อสักครู่นี้คุณป้าบอกว่ามีอาชีพทำไร่
ทำไร่ทำนา
ทำเองเราทำเองเลย
ทำเองทำเอง
โอ้โห
คือทำไร่กับทำนานี่จะทำเองหมด
แล้วช่วงที่เราไม่สบายเราทำไหวเหรอ
ช่วงไม่สบายก็ไปนะไม่เคยหยุดไปอ่ะ
เราก็ฝืนทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไปตลอด ฝืนตาม
ค่ะ ทุกวันนี้ฝืนอีกไหม
ทุกวันนี้ไม่ต้องฝืนไปได้
อ๋อหลังจาก
ไปได้สบายไอ้ปีนั้นปวดหนักบอกว่าไม่ พูดตามภาษาชาวบ้านเนาะบอกว่าเออกูไม่ทำแล้วเว้ยปีนี้ปีหน้านี่บอกไม่ทำแล้ว
เออ
นั่นแหละพอดีนั่นแหละ
ค่ะ พอดีเลย
พอดีได้ฟัง โฆษณาน้ำเห็ดเขาบอกแก้ปวดเข่าปวดขาอะไรเขาไม่ได้เขาบอกว่าเพื่อสุขภาพใช่ไหม ฉันก็บอก
ค่ะ
เป็นไงก็เป็นกันว่ายาหมอกินมา10 กว่าปีแล้วก็ไม่เห็นจะหาย
โอ้
ก็เลยอ้าวแค่ไหนก็แค่ ลักสั่งนะแฟนก็ไม่บอก
ค่ะ ค่ะ
กลัวก็จะว่าเอาไง
ค่ะ
สั่งมาแล้วมากินแล้วเอ๊ พอกินแล้วไอ้ตรงนี้ก็ไม่มึน
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ปวด
ตรงนี้ก็ไม่ปวด
ทีนี้เริ่มดีแล้ว
ค่ะ
แล้วตอนแรกไอ้นี่จะให้ดู
อะไรเอ่ย
มันเป็นพังผืด
อ๋อโอ้ย
นี่ แต่ก่อนมันเป็นมากนี่
ค่ะ มันปูดขึ้นมาเลยนะ
มันแบบมันปูดขึ้นมา
ค่ะอันนี้เหลือนิดเดียวเนาะ
เป็น แข็งหนา
ค่ะ
ไม่เห็นเส้นเลือดแต่ก่อนนู้นอ่ะแล้วพอมา
จะเจาะเลือดทีนี่หาเส้นเลือดไม่เจอเลยเนาะ
ไม่เจอ แล้วพอไปไปมามา
ค่ะ
ไม่มีหมดไปให้หมอดูหมอบอกไม่ต้องผ่าแล้ว หมอเขาบอกเขาจะผ่าพังผืด
ดีใจเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้ร่างกายเลยแข็งแรงทุกอย่างนะอะไรที่มันเคยทรมานเคยเจ็บเคยปวด
ไม่ได้ แข็งแรงสบายดี ท
เราก็ผ่านพ้นมันไปได้
ี่เคยนอนไม่หลับก็นอนหลับ
นอนไม่หลับก็นอนหลับ
หลับสบาย
สดชื่นแจ่มใสสำหรับวันนี้นะคะฟ้ารุ่งรุ่งก็มีของขวัญพิเศษมามอบให้กับคุณป้าสมควรด้วยนั่นก็คือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะ
จ้า
ขอบพระคุณนะคะ
ถ้าเลือกได้คงไม่มีใครอยากมีอายุเพิ่มมากขึ้นและเจ็บป่วยใช่ไหมคะ แต่เนื่องจากไม่สามารถฝืนกฎธรรมชาติได้ ดังนั้นต้องไม่ละเลยที่จะดูแลรักษาร่างกายตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ